ลิลิธถือเป็นหนึ่งในตัวละครปริศนาที่จะมีส่วนสำคัญอย่างมากในจักรวาล Hellbin ในอนาคตอย่างแน่นอนแล้วนะครับ หลังจากมีการกล่าวถึงเธอตลอดเวลาภายในเรื่อง Hazbin Hotel มีการปรากฏตัวในตอนท้ายของซีซั่นแรกให้คนดูเนื้อเต้นเล่นๆด้วย แถมตัว Vivziepop เองก็ยืนยันจากปากตัวเองด้วยว่าลิลิธจะเป็นตัวละครดำมืดที่ยังเป็นความลับไปอีกนานแสนนานของจักรวาลนี้อีกด้วยแหละครับว่าแต่ตอนนี้เรารู้อะไรเกี่ยวกับตัวเธอบ้าง และแนวโน้มในอนาคต เธอจะมาในบทบาทไหน คลิปนี้เราไปเจาะลึกกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ ภายในจักรวาล Hellbin ลิลิธก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกดัดแปลงมาจากตำนานปรัมปราของหลายๆศาสนาเหมือนกันนะครับ โดยถูกเล่าออกมาว่าเธอนั้นเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่เกิดมาคู่กับอาดัมตัวจริง ไม่ใช่อีฟหรือว่าเอวาแบบที่หลายคนเข้าใจ ซึ่งลิลิธนั้นเป็นเหมือนตัวแทนแห่งความเท่าเทียม เพราะพระเจ้าได้สร้างให้ทั้งคู่มีความเท่าเทียมกัน แต่ก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ เมื่อไอ้เจ้าอาดัมเนี่ยมันได้เกิดอยากจะมีอำนาจต้องการใช้ความชายเป็นใหญ่อยู่เหนือลิลิธซะงั้น เธอก็เลยหนีไปในสวนเอเดนและไปพบรักกับลูซิเฟอร์ที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่เหมือนกันจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์มอบผลไม้แห่งปัญญาให้กับอีฟเจ้าสาวคนที่2ของอดัมเมื่อความรู้สึกนึกคิดความตื่นรู้ของมนุษย์ได้ตื่นขึ้นมันก็มาพร้อมกับความบาปที่เกิดขึ้นจนกลายเป็นนรกอย่างที่ทุกคนรู้กันนั่นเองลิลิธกับลูซิเฟอร์ถูกส่งไปยังนรกเพื่อเป็นการลงโทษขณะที่ลูซิเฟอร์นั้นก็จะตกอับทิ้งความฝันไปแล้วหมกตัวอยู่คนเดียวแต่ลิลิธนั้นไม่เธอใช้พลังของเธอร้องเพลงเพื่อเสริมความแกร่งให้กับดวงวิญญาณในนรกจนเบื้องล่างนั้นเริ่มแข็งแกร่งขึ้นและเจริญรุ่งเรืองในเวลาต่อมาก่อนที่สวรรค์จะสั่งให้มีวันล้างบางเกิดขึ้นในเวลาต่อมานั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่มีใครทราบหรอกนะครับว่าช่วงเวลาที่ทั้งคู่แต่งงานกันคือช่วงไหนและแต่งกันด้วยเหตุผลอะไรแต่สุดท้ายความรักที่สุกงอมก็ส่งผลให้เกิดพยานรักขึ้นมาหนึ่งตนก็คือชาลีมอร์นิ่งสตาร์องค์หญิงแห่งนรกนางเอกของเรื่อง Hazbin Hotel นั่นเองแหละครับหลังเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายก่อนที่โรงแรม Hazbin จะถือกำเนิดขึ้นภายใต้ชื่อ Happy Hotel เนี่ย7 ปีก่อนหน้านั้นเรื่องพยายามจะบอกเราว่าลิลิธนั้นได้หายตัวไปจากเพนทาแกรมซิตี้เมืองหลวงในนรกชั้นพลายลิงและไม่มีใครได้ข่าวจากเธอเลยมา7 ปีเต็มแล้วในขณะที่ลูกสาวของเธออย่างชาลีก็เติบโตขึ้นในนรกและมีแผนจะทำโรงแรมบำบัดวิญญาณบาปให้กลายเป็นวิญญาณคุณภาพนับตั้งแต่ตอน pilot เป็นต้นมานั่นเองซึ่งช่วง pilot เนี่ยมันจะมีช่วงที่ชาลีโทรหาลิลิธเพื่อขอกำลังใจอยู่บ่อยๆด้วยเพราะครั้งสุดท้ายที่ครอบครัวได้รวมตัวกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยมันก็หลายปีมาแล้วแต่ไม่ว่าจะโทรกี่รอบก็ได้แต่ฝากข้อความเอาไว้และไม่ได้รับการติดต่อกลับมาจากแม่อีกเหมือนเคยแต่ถึงอย่างนั้นชาลีก็ยังเชื่อว่าแม่ของเธอนั้นคงจะไม่ว่างแหละสงสัยแม่คงจะยุ่งอยู่ละมั้งแต่ทว่าสุดท้ายแม่ลิลิธจะไม่รับโทรศัพท์ก็จริงแต่กลับมีใครบางคนปรากฏตัวขึ้นที่หน้าโรงแรมหลังชาลีวางสายไปแบบทันทีเลยและคนคนนั้นก็คืออลาสเตอร์ปีศาจวิทยุที่โผล่มาแบบไม่ทราบสาเหตุหลังหายตัวไปจากนรกกว่า7 ปีเช่นเดียวกับลิลิธเลยตรงนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่หลายคน คาดเดาและตั้งข้อสังเกตกันต่างๆนานาว่า หรืออลาสเตอร์จะเป็นคนที่ลิลิธส่งมาช่วยชาลีกันแน่นะ มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องมาคุยกันต่อไปนั่นแหละครับ และแม้ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ชาลีเชื่อว่าแม่ของเธอนั้นกำลังยุ่งจนไม่มีเวลารับโทรศัพท์มา 7 ปีเนี่ยเรื่องกลับให้เราเห็นว่าลิลิธกำลังพักผ่อนอยู่ที่ชายหาดแห่งหนึ่งในสวรรค์อย่างสบายใจซะงั้น โดยว่ากันว่าเธอทำสัญญาบางอย่างกับอดัมให้ตัวเองได้อยู่บนสวรรค์แต่ในแง่ของเนื้อเรื่องที่แฟนๆคาดเดากันเนี่ยเชื่อว่าลิลิธไม่น่าจะไปแบบนั้นด้วยความสะดวกสบายและก็ความอินดี้เกินเบอร์ แต่ว่าเธอต้องมีแผนบางอย่าง จะทำอะไรกับสวรรค์อย่างแน่นอน และเหตุผลที่หายตัวไปจากนรก ก็เพื่อจะหยุดยั้งการล้างบางของสวรรค์หรือเปล่า ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนั่นแหละครับ เพราะตอนนี้ลูทก็มางัดข้อกับเธอแล้ว ในเมื่ออดัมจากไปก็ไม่มีเหตุผลอะไรต้องเกรงใจคุณแม่อีก โดยยื่นเงื่อนไขว่าถ้าไม่ไปหยุดลูกสาวในนรกแล้วก็อย่าหวังว่าจะได้เสวยสุขอยู่บนสวรรค์อีก นั่นเอง เรียกว่าเส้นเรื่องของลิลิธนั้นเป็นหนึ่งในปริศนาที่ลึกลับที่สุดในเรื่องนี้แล้วแหละครับ ในเรื่องของการดีไซน์ตัวละครนั้นลิลิธจะเป็นปีศาจที่รูปร่างสูงเพรียว มีหุ่นนาฬิกาทราย แน่นอนว่าความสูงของชาลีได้มาจากแม่เต็มๆ เพราะลูซิเฟอร์เป็นราชา size mini นะครับลิลิธมีผิวสีม่วงอ่อนๆเช่นเดียวกับเปลือกตาที่ม่วงเหมือนกัน เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แต่งหน้าจัดมากๆในเรื่อง คุณแม่มีผมบลอนด์ยาวสลวย ผมปลิวเหมือนใช้ซันซิลอยู่ตลอดเวลา แม้จะอยู่เฉยๆ ก็มีลมพัดอยู่เสมอๆ ลิลิธจะมีเขาสีม่วงขนาดใหญ่ที่สง่างามมากๆ ซึ่งจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์และฟอร์มที่แปลงร่าง เพราะเขาคู่นั้นสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้นั่นเอง ซึ่งในรูปครอบครัวเราจะเห็นลิลิธสวมมงกุฎสีทองประดับด้วยอัญมณีสีแดงสร้อยมุกรอบคอ และชุดเดรสสุดเซ็กซี่ด้วย ซึ่งเป็นการแต่งตัวแนวองค์หญิงวินเทจที่ taste ดีมากๆ และมีเสน่ห์สุดๆ แถมยังบ่งบอกความมั่นของแม่ได้อีกด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใช้คำว่าเลิศได้เปลืองจริงๆ ยิ่งช็อตสุดท้ายที่จิบค็อกเทลอยู่ริมหาด ยิ่งได้เห็นความเป็นตัวมัมของแม่ได้ชัดเจนมากๆ แฟชั่นจัดจ้าน จริตดี แถมดูทรงพลังอย่างบอกไม่ถูก แม้จะโผล่มาแค่ไม่กี่วิก็ตาม ในด้านนิสัยใจคอนั้นแม้จะไม่ค่อยมีคนรู้เกี่ยวกับบุคลิกของลิลิธมากนัก นอกจากคนใกล้ตัวก็ตาม แต่ตามเรื่องเล่าของเธอที่มักจะกบฏต่อสิ่งที่คิดว่าไม่เป็นธรรม และตัดสินใจฉีกกฎต่างๆทิ้ง ตั้งแต่หนีจากนรกไปสวรรค์ หนีจากอดัมที่ต้องการจะกดขี่ หรือริอาจมีความรักกับเทวทูตอย่างลูซิเฟอร์ด้วย ก็คิดว่าแม่น่าจะเป็นคนที่อินดี้พอสมควรเลย เป็นคนที่รักอิสระและยืนหยัดเพื่อสิ่งที่คิดว่าถูกต้อง ซึ่งเป็นต้นแบบของ strong woman อย่างแท้จริงแหละครับ อีกทั้งการที่เราเห็นชาลีคิดถึงแม่ของเธอตลอดเวลา โทรหา พูดถึง แล้วก็กล่าวถึงตลอดเนี่ย แปลว่าช่วงวัยเด็ก ครอบครัวน่าจะเป็นครอบครัวที่สุขสันต์มากๆเลย ชาลีถึงกลายมาเป็นเด็กดี ท่ามกลางนรกสุดโสมมได้แบบนี้ ส่วนหนึ่งแน่นอนแหละครับ ต้องมาจากสถาบันครอบครัวอยู่แล้ว ชาลีรักพ่อกับแม่มากๆ และมองพวกเขาเป็นไอดอลมาเสมอ เพราะงั้นก็พูดได้อย่างเต็มปากว่าลิลิธก็จะต้องเป็นแม่ที่ดีมากแน่ๆ ถึงขนาดที่ชาลีโทรมาขอกำลังใจบ่อยๆเลยนั่นแหละ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากมีการเปิดเผยมาว่าช่วง 7 ปีที่หายไปลิลิธได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์และทอดทิ้งครอบครัวไป มันก็เลยเกิดเป็นคำถามว่าเธอทำไปทำไม รักอิสระถึงขั้นทิ้งครอบครัวเลยเหรอ ซึ่งก็ต้องถกเถียงกันอีกยาวเลยแหละครับสำหรับประเด็นนี้ ในด้านพลังและความสามารถจะขอพูดเท่าที่เห็นตอนนี้ก็แล้วกันนะครับลิลิธสามารถเปลี่ยนรูปร่างเขาของเธอได้ ซึ่งภายในตอน pilot เราจะเห็นเขาที่ทั้งใหญ่และก็เล็กแตกต่างกันไปตามรูปภาพที่แขวนอยู่บนผนังโรงแรม และภาพที่อยู่ในห้องของลูซิเฟอร์ ซึ่งบางรูปก็คือไม่มีเขาเลยก็มีนะเดาว่าน่าจะอยู่ที่ฟอร์มตอนแปลงร่างด้วยแหละ อีกทั้งผมของลิลิธยังปลิวสลวยตลอดเวลาเหมือนถ่ายโฆษณายาสระผมอะไรประมาณนั้นเลย ก็ถือเป็นหนึ่งในความสามารถได้เหมือนกันละมั้ง คุณแม่มีความสามารถในการร้องเพลงที่ช่วยเสริมพลังให้กับเหล่าปีศาจในนรก จนสถานที่นี้เติบโต และเจริญรุ่งเรืองในเวลาต่อมา ซึ่งชาลีก็น่าจะได้พ่อกับแม่มาเต็มๆในเรื่องนี้นั่นแหละครับ และต่อไปนี้ก็จะเป็นเกร็ดน่ารู้เล็กๆน้อยๆสำหรับตัวละครลิลิธนะครับ ซึ่งหลายๆ อย่างเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือเนื้อเรื่อง และมันก็น่าสนใจมากๆด้วย ใครเป็นติ่งคุณแม่นะครับห้ามพลาดเลยนะลิลิธสูงประมาณ 6 ฟุต หรือราวๆ 193 ถึง 198 เซนเลยทีเดียว คือเอาง่ายๆ พอๆกับอลาสเตอร์ เรียกว่าหุ่นนางแบบมากๆ ในขณะที่ตัดภาพมาที่ปาลู ก็ size mini จริงๆแหละนะ คำว่าลิลิธนั้นสามารถแปลได้หลายความหมายมากๆ จากหลายๆ ภาษาด้วย แต่คำแปลทั้งหมดนั้นล้วนเกี่ยวข้องกับกลางคืนทั้งนั้น เช่น นกกลางคืน นกฮูก นกเค้าแมว แม่มดกลางคืน หรือแม้กระทั่งในภาษาฮีบรู สามารถแปลได้ว่าเป็นปีศาจกลางคืนเลยก็มีลิลิธคือตัวละครที่อ้างอิงจากตำนานของเมโสโปเตเมีย และจูดาอิก ซึ่งถูกเนรเทศออกจากสวนเอเดน เพราะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอดัม ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่เหมือนกันเป๊ะ เพราะงั้นก็หมายความว่านี่คือลิลิธคนเดียวกันอย่างแน่นอนแหละครับ ในตำนานเทพนิยายเนี่ยลิลิธจะเป็นปีศาจในยุคดึกดำบรรพ์ซึ่งก็คือพวกซัคคิวบัส แต่ทว่าในจักรวาลเฮลบินนั้นมันมีสายพันธุ์ซัคคิวบิอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งในเรื่องเฮลูวาบอส เพราะงั้นมันก็เลยไม่ชัดเจนว่าลิลิธมีความเชื่อมโยงกับสายพันธุ์นั้นหรือเปล่า หรือไม่ได้อ้างอิงจากตำนานมาเลยในเรื่องนี้ ก็ต้องรอคำตอบกันต่อไปนั่นแหละครับ ต้นกำเนิดของลิลิธในนรกนั้นยังคงคลุมเครืออยู่ว่าตกลงแล้วเธอเป็นปีศาจนรกแต่กำเนิด หรือเป็นปีศาจบาปที่ตายแล้วตกนรกกันแน่ เพราะเธอมาพร้อมกับนรก คือเป็นหนึ่งในผู้สร้างนรกเลยอะแต่เหมือนว่าสรุปแล้วลิลิธก็จะเป็นปีศาจบาปนะครับเพราะเคยเป็นมนุษย์มาก่อนนั่นแหละ และนั่นก็จะหมายความว่าลิลิธเป็นปีศาจบาปตัวแรกของนรกนั่นแหละครับวิซิป๊อปไม่ต้องการให้ชาลีเป็นปีศาจพวกซัคคิวบัสเหมือนกับแม่ ไม่ว่าลิลิธจะเป็นหรือไม่เป็นก็ตาม ลิลิธเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบกินพิซซ่าหน้าฮาวายเอียน หรือพิซซ่าหน้าที่โรยสับปะรดนั่นเองแหละครับ ซึ่งอีก2คนที่ชอบก็คือชาลีกับอลาสเตอร์นั่นเอง ฟอร์ติสบอกว่าคุณแม่เป็นคนที่รักเด็กมากๆแหมสมกับเป็นนางงามจริงๆนะ สมมงมากแม่ลิลิธหายตัวไป 7 ปี และไม่ติดต่อกลับมานรกอีกเลย ซึ่งก็น่าแปลกตรงที่อลาสเตอร์ก็หายไปในช่วงเวลา 7 ปีนี้เหมือนกันเป๊ะๆฟอร์ติสอธิบายว่าลิลิธนั้นเป็นตัวละครที่งดงาม สง่างาม และก็มีอำนาจมากๆ เธอเล่นเกมเป็น และเก่งเรื่องการเมืองมากๆ โดยก่อนหน้าก็ใช้เพลงของเธอปลุกพลังของนรก และตอนนี้ก็ไปอยู่สวรรค์ด้วยเหตุผลบางอย่าง ซึ่งก็ไม่น่าจะพ้นเรื่องการเมืองอีกนั่นแหละครับลิลิธเป็นอดีตนักเต้นคาบาเล่ จึงไม่แปลกที่จะร้องและเต้นอย่างมืออาชีพขนาดนี้ ต้นแบบเสียงและท่าทางของลิลิธสุดเลิศนั้น วิปบอกว่าได้ต้นแบบมาจากเจ้าแม่อย่างเลดี้กาก้านั่นเองแหละครับฟาวติสบอกว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างลิลิธกับลูซิเฟอร์นั้น คือพวกเขารักกันมากๆ พวกเขาหลงใหลในตัวกันและกัน มีช่วงเวลาที่แสนพิเศษ ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ พวกเขาเชื่อกันว่าเบื้องหลังผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ทุกคนนั้น ก็คือผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นเอง feel แบบผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้าอะไรแบบนั้น หรือกล่าวแบบง่ายๆ ก็คือกลัวเมียแล้วจะเจริญนะครับทุกคนป้าลูอาจจะอยากกล่าวไว้ เมื่อทีมงานถูกถามถึงขอบเขตพลังของลิลิธพวกเขาปฏิเสธที่จะตอบ เพราะอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคต ซึ่งจริงๆคำตอบมันก็สปอยมาในตัวแล้วนะครับว่าพลังของลิลิธต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ เหลือเพียงแต่ว่าเธอจะมาในรูปแบบไหน ตัวร้ายหรือตัวดีก็เท่านั้นเองลิลิธเป็นตัวละครที่มีศัตรูเยอะมากๆ เพราะความอินดี้ของเธอนั่นแหละ และแน่นอนศัตรูหลักนะตอนนี้ก็คือลูทนั่นเอง แต่เรื่องราวเพิ่มเติมคงต้องรอติดตามกัน และสุดท้ายจากที่วิฟให้คำตอบเอาไว้ว่าลิลิธจะเป็นความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ภายในเรื่อง และจะเปิดเผยออกมาอย่างช้าๆ ในช่วง 2-3 ซีซั่นหน้า โดยซีซั่น 2 ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้เราได้รู้บ้าง แต่ยังไม่ได้เยอะมาก ก็น่าจะเดาๆได้ว่าคุณแม่มีแผนการบางอย่างชัวร์ๆทั้งนี้เรียนตามตรงนะครับทุกคนว่าเดายังไงมันก็เดาไม่ถูกหรอกครับ เพราะทีมงานเขาอ่านเม้นต์แล้วก็ปรับแก้แบบเรียลไทม์เลย เพราะงั้นรอลุ้นไปพร้อมกันดีกว่านะครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของหนึ่งในตัวละครที่ลึกลับที่สุดจากจักรวาล Hellbin แล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง ได้รู้อะไรที่เพิ่มเติมบ้างไหมครับ และถ้าคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาด หรือตกหล่นอะไร พวกเรา Tooney Tunes ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบตัวละครจากจักรวาล Hellbin มาเล่าให้ฟังอีกแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะ และใครที่หลงมาดูครั้งแรก แล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ